อันนี้นะคะ อันนี้ไพ่หกเหรียญเนาะเออจริงๆไพ่หกเหรียญเป็นไพ่ที่จริงๆก็ดีนะคะมีความยุติธรรมเห็นไหมคะมีตาชั่งด้วยเราต้องดูให้ออกนะว่าไพ่เนี่ยมันบอกอะไรเราแต่ถามว่าดีตรงไหนมีคนช่วยเหลือเราแล้วเราก็ต้องช่วยเหลือคนอื่นด้วยเพราะดูดิมีขอทานมายืนรอเราเลยแล้วเราก็ต้องให้ตังค์เขาด้วยนะแปลว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงคะถ้าถามเรื่องของความรัก นะคะก็คือคนรักก็พร้อมช่วยเหลือเราเราก็พร้อมช่วยเหลือคนรักถ้าถามเรื่องงานเจ้านายก็พร้อมช่วยเหลือเราเราก็พร้อมช่วยเหลือเจ้านายถามเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเดี๋ยวมีหมอมารักษานะคะแล้วก็มีคนหาหมอมาช่วยเหลือเรานะคะคือถามเรื่องอะไรนะคะอันนี้มีคนช่วยเหลือค่ะนะคะมีคนช่วยเหลือนะคะเนี่ยเป็นไพ่ที่ก็ดีอยู่อะค่ะแต่ไม่ได้เป็นดีที่เด่นเลยแต่ก็คือว่าเป็นไพ่ที่มีคนช่วยเหลือเรานะคะไพ่หกเหรียญนะคะถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้ก็แปลว่าเป็นไพ่ที่ดีค่ะนะคะมีความยุติธรรมเป็นคนที่ยุติธรรมพร้อมช่วยเหลือคนอื่นถ้าถามเรื่องความรักว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนยังไงก็คือเป็นคนที่มีคุณธรรมนะคะเป็นคนรักความยุติธรรมพร้อมช่วยเหลือมีจิตใจช่วยเหลือนะคะอันนี้ตามหน้าไพ่เลยดูไพ่ให้ออกนะคะว่าคนนี้แต่งตัวดีมากเลยนะคะ แต่ดูที่ขอทานคนนี้ก็แต่งตัวดีนะคะเออนะคะบางทีคนที่มาขอความช่วยเหลือเราอ่ะก็อาจจะเป็นคนที่มีฐานะดีกว่าเราก็ได้นะคะแต่มาขอความช่วยเหลือของเรา